สวัสดีทักทายทุกคนจ้า สวัสดีทักทายจากนอร์เวย์นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ หาเรื่องกินอีกแล้วจ้า วันนี้นำเสนอเรื่อง sandwich จ้า ชวนเพื่อนๆทำ sandwich กันแบบง่ายๆที่บ้าน คือถ้าเราทำเองเราอยากใส่อะไรก็ใส่ไงทุกคน มันก็อร่อยด้วย ไปทำกันเลยค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมีนี่นี่นี่ขนมปังนะคะ ขนมปังแผ่นประมาณนี้เนอะ แล้วก็เราจะใช้อันนี้เป็น fiskekake ที่นอร์เวย์เขาเรียกว่า fiskekake เป็นลูกชิ้นปลานั่นแหละทุกคน ผสมเนื้อปลา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีชีสด้วยนะ มีชีสด้วย <laughs> เราจะใส่ชีสเข้าไปด้วย อันนี้คือชีสนะคะ ลูกชิ้นปลา tomato มะเขือเทศนะคะ แตงกวา แล้วก็ผักสลัดนิดหน่อย มีชีสด้วยนะ อันนี้คือชีส เราจะใส่ชีสนะคะ ส่วน ซอส นี่ อันนี้เป็นซอสเบอร์เกอร์ <laughs> แต่เราก็กินได้ เราจะใส่เข้าไปด้วยนะคะ มีซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีตัวนี้ก็คือไม่มั่นใจว่าที่อื่นมีด้วยแบบที่ท็อปน่าจะมีนะคะ ที่ไทย อันนี้จะไว้กินกับขนมปังแหละจะเป็นไอเบคอน เบคอนอูส ตัวนี้สำหรับเอาไว้สำหรับทาขนมปังแล้วก็กินเป็นอาหารเช้าเลยนะคะ มันก็จะออกรสชาติแบบเป็นเบคอนนะคะ มาทำกันเลยจ้า sandwich กันแบบง่ายๆ เดี๋ยวขออนุญาตเอา จาน ไปไว้ตรงนู้นก่อนนะคะ เออเราจะใช้ ห่อกระดาษเด้อ ขนมปังนะคะหนึ่งแผ่นนะคะ เราจะทาตัวนี้นะคะ ทาลงไปเลย มันก็จะเป็นรสชาติ คล้ายๆกับเบคอน ผสมกับ เนย ชิมก่อนนะ ออกเค็มๆ กลิ่นเบคอนอร่อยอยู่นะ เด็กๆก็ชอบกินค่ะ เสร็จแล้วดิฉันจะใส่อะไรดี ของใส่เพียบ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ ใส่แตงเข้าไปจ้า โอ้ยนี้กินแหว่ง <laughs> ใส่เข้าไปด้วยไม่เป็นไร ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ดิฉันก็จะใส่มะเขือเทศเข้าไป โอ้ยต้องขออภัย มะเขือเทศดิฉันทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ใส่ผักเข้าไปนิดนึงนะคะ อันนี้แบบไส้แบบทะลักมากอะ เลสซิ่งเข้าไปจ้ะ โอ้โห สวยงาม อร่อยอร่อยเชียว รู้สึกมันเหมือนจะเต็มนะ เดี๋ยวใส่ชีสใส่ชีส <laughs> เต็มแล้วแม่ทุกคน อันนี้จะเป็นลูกชิ้นปลานะคะ เนื้อปลาแบบ อร่อยมาก ใส่ผักลงไปอีกนิดนึง เออ มันก็ล้นเลยล่ะ ล้นแล้วทุกคนเนี่ย มีอยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ โอ้ย มันยังไม่ได้เปิดซอสมะเขือเทศ แล้วก็จะใส่ ซอสมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเปิดฝาแป๊บนึง ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ที่เขาเรียกว่าคิชุบคิชุบนั่นแหละที่นี่ ใส่ลงไปเลยจ้า โอ้โห เดี๋ยวใส่ตัวนี้อีกทีหนึ่ง ผสมกันไปเลยจ้า พอแล้วทุกคน เราก็ประกบขนมปังนะคะ ห่อเลยทีนี้ห่อเลย โอ้โห มันแตกแล้วเนี่ยหน้ามันหลุดแล้ว เรารู้สึกว่ากระดาษมันเล็กไป ตายแล้วทำไงเนี่ย ขยับนิดนึงนะคะ ขยับนิดนึง จะได้ไหม ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่นะคะ ห่อแบบง่ายๆเลยค่ะ ตามสะดวกเลย ใครห่อสวยมันก็จะงามนะคะ ส่วนดิฉันห่อไม่สวย <laughs> ก็จะได้ประมาณนี้ ห่อแบบแน่นๆเลยนะ แล้วเราก็ ตัดประมาณไหนฮะ ตัดอย่างนี้ก็ได้เนาะ ตัดเลยนะคะ อืม ตัดออกมาแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นไง sandwich ง่ายมากทุกคน เราอยากจะเพิ่มซอสเราก็เพิ่มลงไปจ้ะ กินได้สองคนนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะกินมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานก่อนเด้อ อืม นี่ก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายนะจ๊ะ